สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหรือว่ามาอธิบายในการล่อผึ้งโพรงให้เข้ารังนั่นเองครับ วิธีการล่อผึ้งให้เข้ารังนั้นนะครับ ข้อ 1 เพื่อนๆต้องทาไขผึ้งบริเวณฝารัง แล้วก็ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังให้ครบทั้ง 4 ด้านหรือว่า 5 บนฝานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงรูนะครับ ต้องทาไขผึ้งให้มันเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามเผาให้มันดำ ให้มันดำพอเหมาะนะครับ ไม่ถึงกับให้ไหม้จนเกินไปนะครับ เผาให้มันมีกลิ่นนะครับ ถ้าหากว่าเราไขผึ้งนี้ถ้าเราเผาแล้วก็ทานี้ มันจะมีกลิ่นของเคมีนะครับ ของผึ้งงานนะครับ กลิ่นไขผึ้งนี้ไม่ใช่ว่ากลิ่นของนางพญานะครับ กลิ่นไขผึ้งนี้มันเป็นเคมีของผึ้งงานเท่านั้นนะครับ ก็บางคนก็ไม่รู้ก็อาจจะสันนิษฐานว่าเป็นกลิ่นของนางพญาผึ้งแบบนั้นนะครับ ไขผึ้งนี้ไม่ใช่กลิ่นฟีโรโมนของนางพญานะครับ จะเป็นสารเคมีของไขผึ้งงานเอาเป็นสารเคมีของผึ้งงานเท่านั้นนะครับ แล้วก็กลิ่นฟีโรโมนของนางพญานั้น ไม่ใช่ว่านางพญาจะปล่อยออกมาทุกวันนะครับ กลิ่นฟีโรโมนของนางพญานั้นสำหรับมนุษย์แล้วไม่สามารถที่จะสัมผัสกลิ่นของฟีโรโมนของนางพญาได้นะครับ กลิ่นฟีโรโมนของผึ้งนางพญานั้นมีเพียงผึ้งงานเท่านั้นนะครับ ที่สามารถรับรู้ถึงกลิ่นได้ ถ้าไม่เชื่อก็เพื่อนๆลองจับนางใส่กริปนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากจะลองดูนะครับ เอากริปที่ใหม่ๆนะครับ อย่าให้มีไขผึ้งติดเลยนะครับ แล้วก็กักขังนางพญาแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะครับ ถ้าไม่เชื่อลองไปดมดูนะครับ มันจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับ มีเพียงผึ้งงานเท่านั้นที่จะสัมผัสกลิ่นหรือว่ารับรู้ถึงกลิ่นฟีโรโมนของนางพญาได้นะครับ แบบนี้นี่เองครับ ใครๆที่อยากจะหัดลองเรียนรู้ก็ลองดูนะครับ ที่เราเจอกลิ่นหอมในรังผึ้งนี้ มันจะเป็นสารเคมีของผึ้งงานที่ผสมผสานกับยางไม้หรือว่าเกสรที่เขาไปเก็บมานะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนี้มันค่อนข้างหอมคล้ายๆกับไขผึ้งนะครับ เพราะว่าผึ้งงานไปดูดกินน้ำหวาน แล้วก็เอาเก็บใส่ในกระเพาะของเขาแล้วก็จะทำการ <coughs> จะทำการมาคายออกใส่ไว้ในแผ่นรวงรัง แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นหอมนั่นเองครับ แบบนี้นะครับ นางพญาไม่ใช่ว่าปล่อยฟีโรโมนแล้วมีกลิ่นหอมในรังแบบนี้ไม่ใช่นะครับ กลิ่นที่เราเจออยู่ทุกวันทุกวันนั้นมันเป็นกลิ่นของผึ้งงานที่สร้างรวงขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการล่อโดยใช้ไขผึ้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทาให้ครบทุกๆในกล่อง ไม่ว่ายกเว้น <coughs> พื้นล่างนะครับ แล้วก็เวลาผึ้งเขาจะหารังนั้นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่ากลิ่นโน้นกลิ่นนี้นะครับ แล้วการที่เราใช้ไขทาในทั่วๆบริเวณในกล่องนั้น เพื่อที่จะดึงดูดให้ผึ้งงานสัมผัสได้กลิ่นของตนเอง แล้วก็จะทำให้มาเจอรังของเราได้ง่ายนั่นเองครับ ส่วนมากเขาก็จะตัดสินใจอยู่เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาไปเจอประมาณ 4-5 รัง ถ้ากลิ่นในรังที่เขาไปเจอนั้นมันไม่ค่อยมีสารของตนเอง เขาก็จะไม่ค่อยเลือก เขาก็จะเลือกรังที่เราทาไขแบบนี้เอาไว้นะครับ ย้ำนะครับ ใครที่จะหัดเข้ามาเลี้ยงผึ้งนี้นะครับ อย่าหูเบาเกินนะครับ ผมเตือนได้แค่นี้นะครับ ไม่ต้องหูเบาแล้วก็เชื่อใครได้ง่ายนะครับ ต้องศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ถ้าไม่อยากถูกหลอกนะครับ แบบนี้นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ ผึ้งนะครับ มันจะหาเข้ารังเอง ถ้าถึงเวลาในการแยก มันก็จะหาเข้ารังเอง มันไม่เกี่ยวกับโน้นเกี่ยวกับนี้นะครับ ทางนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยใหญ่หรือว่าเผ่ามูเซอนะครับ เขาจะไม่ใช้อะไรเลย เขาจะใช้วิธีการเผาแล้วก็เอาไปตั้งนะครับ จะเข้าทุกกล่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ แบบนี้นั่นเองครับ แม้แต่ไขผึ้งเขาก็จะไม่ทานะครับ อย่า เรื่องฟีโรโมนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับ เขายังบอกอีกด้วยนะครับ ว่าน้ำอะไรอะ แบบนี้ หลอกกันหรือเปล่า แบบนี้เขาก็จะมาพูดแบบนี้บ่อยๆนะครับ ผมถึงไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครๆก็ที่เชื่อเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วในกรณีของผมจะใช้แบบดั้งเดิมหรือว่าธรรมชาติ ถ้าหากว่าถึงฤดูกาลผึ้งแยกรังแล้ว ไม่ว่าถ้าหากว่าเขามาเจอโพรงนะครับ เขาก็จะตัดสินใจหรือว่าไป ถ้าเขาชอบเขาก็จะกลับไปรายงานนางพญานะครับ แล้วก็นางพญาก็จะส่ง กลิ่นฟีโรโมนแล้วก็อพยพมานะครับ กลิ่นฟีโรโมนของนางพญานี้สามารถดึงดูดให้ผึ้งงานติดตามเท่านั้นนะครับ ผมก็อธิบายได้แค่นี้ผมก็ไม่ละเอียดพอนะครับ ลองไปคิดกันดูนะครับ ว่าผมหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ถ้าหากว่าคนเลี้ยงผึ้งที่เข้าใจก็อาจจะรู้ได้ดีนะครับ ว่าผมพยายามบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าผมก็บอกรายละเอียดให้มันละเอียดเกินไปไม่ได้นะครับ ก็ลองคิดกันดูแล้วก็ลองหัดทำกันดูนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับ ผมก็เม้นตอบทุกคนไม่ได้นะครับ ผมก็มาถือโอกาสอธิบายให้เป็นคลิปนะครับ แล้วก็ลองไปปฏิบัติตามกันดูนะครับ ไม่ว่าจะมีกลิ่นเหม็นสักเท่าไหร่นะครับ มันไม่จำเป็นมันไม่เกี่ยวนะครับ อย่างเส้นถังส้วมเขายังเข้าไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นท่อปูนหรือว่าท่อซีเมนต์ไม่ว่าจะเป็นกระถางน้ำมันแกลลอนน้ำมันเขายังเข้าไปอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเขาชอบนะครับ มันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ลองไปสันนิษฐานหรือว่าคิดกันดูนะครับ การเลี้ยงผึ้งนี้มันไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้เราก็จะเสียสตางค์เยอะนะครับ ผมบอกได้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ